คุณเคยสงสัยไหมว่ารูหลายรูที่อยู่ด้านบนของรองเท้าวิ่งคุณมีไว้ทำไม มันออกแบบมาเพื่อให้คุณผูกเชือกรองเท้าได้หลายแบบ แล้วก็มีประโยชน์เวลาที่คุณต้องเอามาใช้แทนอย่างอื่น เช่นก้าวพลาด หรือว่าเจ็บเท้า แถมคุณสามารถเปลี่ยนลุคของรองเท้าได้ตามที่คุณอยากเปลี่ยน หากคุณใช้ปกหนังสือที่ให้มากับหนังสือเป็นที่คั่น ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด มันจะช่วยให้คุณไม่ต้องพับมุมหนังสือให้เสียหาย แต่จุดประสงค์หลักของปกหนังสือ คือช่วยไม่ให้หนังสืองอเสียหาย ยกตัวอย่างเช่น คุณทำน้ำผลไม้หกใส่ หรืออาหารหกใส่หนังสือตอนอ่าน กล่องใส่ทิกแท็กนั้นมีปล่องเล็กๆ อยู่ตรงฝาด้านบน เพื่อที่คุณจะได้เททิกแท็กออกมาได้ทีละอัน ถึงแม้ว่าว่ากันตรงๆแล้ว ไม่มีใครทำแบบนั้นหรอก เราส่วนใหญ่จะเทพรวดออกมาหมด แล้วก็ยัดทิกแท็กที่เกินกลับลงกล่องไปแทน รอยหลุมยางที่คุณเห็นระหว่างเส้นยางรถนั้น มีไว้เพื่อความปลอดภัยของคุณเอง ขอบที่ยกขึ้นมานั้น บอกคุณว่าความสูงของดอกยางคุณมีเท่าไหร่ หากรอยบุ๋มและขอบยางเท่ากันแล้วก็ นั่นคือเวลาที่คุณจะต้องไปหาร้านเปลี่ยนยางให้เร็วที่สุด แต่ถ้ารอยบุ๋มยังอยู่ใต้ระดับดอกยางแล้วก็ คุณจะไม่เป็นอะไร แล้วรูที่เหมือนตะแกรงดำๆบนหน้าฝาไมโครเวฟเอาไว้ทำอะไรล่ะ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเกราะฟาราเดย์และมีไว้เพื่อป้องกันรังสีไมโครเวฟหลุดลอดออกมา และเปลี่ยนห้องให้เป็นกรงฟาราเดย์หากรังสีไมโครเวฟหลุดออกมาได้ อาหารคุณจะไม่สุกทั่วกันเหมือนกัน ดังนั้นใช่แล้วกรงมันไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อให้เราดูอาหารตอนกำลังปรุงได้ลำบาก แต่เพื่อให้มันเก็บพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าไว้ด้านในได้ต่างหาก แล้วไขควงที่เข้าคู่กับประแจล่ะ ให้เอาประแจมาคลุมปลายของไขควง เพื่อคุณจะได้เพิ่มแรงหมุนมันได้ไง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหัวไขควง ถึงออกแบบมาแบบนั้น ถ้าคุณเจอมุมแปลกๆ ให้เอาวิธีนี้มาช่วยได้ คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องที่พูดปากต่อปากกันมาว่า ด้านสีฟ้าของยางลบนั้นเอาไว้ลบปากกาได้ ผิดถนัด จุดประสงค์ของมันคือเอาไว้ลบดินสอต่างหาก แต่ต้องเป็นกรณีที่คุณเขียนอะไรไว้บนกระดาษเนื้อหนานะ ด้านที่เป็นสีฟ้าจะลบรอยเปื้อน ที่คุณเห็นหลังจากใช้ด้านสีชมพูแล้วเช่นกัน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมส้มตามซูเปอร์มาร์เก็ตถึงมาในถุงตะข่ายสีแดง มันเป็นกลเม็ดเอาไว้เพื่อให้ส้มดูมีสีส้มขึ้นไปอีก แล้วทำให้คุณอยากซื้อไงล่ะ มีคำแนะนำเพิ่มเติม อย่าทิ้งถุงตะข่ายทันที ผูกมันแล้วคุณจะได้ที่ขัดหม้ออันถนัดมือ เอาไว้ขัดอ่างล้างจาน หรืออุปกรณ์ในครัวต่างๆ กับจานก็ได้นะ คุณจะเห็นว่าลูกกอล์ฟมันไม่ได้เป็นทรงกลมดิก ผิวของมันมีรอยบุ๋มอยู่ทั่ว เป็นอะไรที่ลูกกอล์ฟไม่ได้มีเสมอไป มีอยู่จุดหนึ่งที่นักกอล์ฟที่มากประสบการณ์ เมื่อเวลาผ่านไปจะเห็นว่าลูกกอล์ฟเก่าๆ ที่มีรอยบุ๋มพวกนี้แหละ จะตีได้ไกลกว่า รอยพวกนี้จะทำให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนเล็กๆ ในอากาศรอบลูกกอล์ฟซึ่งจะช่วยลดแรงดึง ดังนั้นผู้ผลิตเลยเริ่มผลิตลูกกอล์ฟที่มีรอยบุ๋มเพื่อมันจะได้ลอยไปไกลขึ้นและเร็วขึ้น บางทีคุณอาจจะสังเกตได้ว่าไม้จิ้มฟันมีรอยบากด้านบน เอาไว้เพื่อสุขอนามัยเพราะว่าเวลาคุณหักมันออกมา คุณจะได้เอาไม้จิ้มฟันวางไว้ได้ แล้วมันก็จะไม่ไปโดนพื้นผิวใดๆ ลักษณะอีกอย่างเพื่อความปลอดภัยที่คุณจะได้เจอ รอบนี้อยู่ในรถของคุณนั่นเอง มันคือปุ่มที่เอาไว้แตะกระจกมองหลังนั่นเอง คุณจะได้ไม่แสบตาจนมองไม่เห็น ถ้ารถด้านหลังเปิดไฟสูงใส่ ปุ่มเล็กๆนี้ช่วยคุณควบคุมลำแสงที่ส่องมาจากด้านหลัง ฟีเจอร์นี้ปรากฏขึ้นในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แต่ในต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นั้น มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์มาตรฐานในรถบรรทุกและรถยนต์ส่วนใหญ่ คุณเห็นรูเล็กๆบน ไอโฟน คุณไหม อยู่ติดกับกล้องหลัง มันคือไมโครโฟน และมันมีไว้เพื่อให้โทรศัพท์บันทึกเสียงได้ เวลาที่คุณหันกล้องโทรศัพท์อีกด้าน สายไฟบางอันจะมีแท่งกลมยาวหนาๆ อยู่ไปทางปลายสายไฟ เขาเรียกว่า ferrite core หรือ choke เป็นออกไซด์เหล็กที่มีแม่เหล็ก เอาไว้ช่วยหยุดการรบกวนของแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูง ยกตัวอย่างเช่น คุณจำเสียงเหมือนคลื่นรบกวนแหลมๆ เวลาคุณเอาโทรศัพท์ไปใกล้ลำโพงได้ใช่ไหม ซึ่งมันจะรบกวนการโทรศัพท์คุณ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสายไฟที่มีแท่งกลมๆนั้นมีประโยชน์มาก เพราะว่ามันจะช่วยป้องกันอะไรแบบนี้ได้ คุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมเป้หรือกระเป๋าเดินทางต้องมีซิปสองอันกันหมด มันสะดวกกว่าและเปิดง่ายกว่าถ้ามีสองซิป แต่ไม่ใช่แค่นั้น คุณสามารถเอาซิปสองอันที่ว่ามาล็อกด้วยกันได้ เพื่อให้ของในกระเป๋าปลอดภัย คุณรู้ว่าห้องน้ำในสถานที่สาธารณะเป็นยังไง อย่างเช่นในห้าง มันจะมีช่องว่างใหญ่ๆอยู่ด้านล่างใช่ไหม หลักๆเลยมันเอาไว้ให้อากาศถ่ายเท ประตูแบบนี้ทำให้ทำความสะอาดง่ายขึ้น หรือเอาไว้เช็คว่ามันว่างอยู่หรือเปล่า เวลาคุณต่อคิวรอ นอกจากนี้ถ้าคุณติดอยู่ในห้องน้ำแล้วล็อกเกิดเสียขึ้นมา คุณจะได้มีทางหนีออกไปได้ แค่คลานออกมาเอง เคยสังเกตเห็นปลายมีดคัตเตอร์ว่ามีพลาสติกไหม แล้วก็มีที่วัดบนนั้นด้วย เพราะมันจะใช้ได้หลายครั้ง โดยที่ปลายจะคมตลอด คุณสามารถแกะรอยขั้นใบมีดได้ด้วยปลายพลาสติกพวกนี้นะ แล้วคุณก็สามารถเลื่อนตัวมีดแล้วก็เอาปลายคมๆมาไว้ด้านบนได้ หากคุณมีเวลาสักนิด ลองสังเกตรถเข็นเวลาไปซื้อของดู โดยเฉพาะตรงส่วนที่ไอ้กางออกมาได้ คุณอาจจะเห็นว่ามันมีห่วงเหล็กออกมา มันออกแบบมาเพื่อปกป้องของในตะกร้า แล้วคุณก็สามารถเอาถุงที่ใส่ของนิ่มๆ หรือแตกง่ายมาแขวนไว้ได้ จะได้ไม่ต้องเอาไปปนกับของแข็งๆให้มันบี้ ยกตัวอย่างเช่นขนมปัง หรือว่าของที่บอบบางอย่างเช่นไข่ แก้วกาแฟหลายอันมาพร้อมกับโค้งที่ก้นแก้ว ให้วางลงบนตะแกรงบนเครื่องล้างจาน วิธีนี้จะทำให้น้ำไม่ขังอยู่ในตัวแก้ว แก้วคุณจะได้แห้งสนิทเวลาออกมาจากเครื่องล้างจานยังไงล่ะ ถ้าคุณเป็นแฟนของแมคเฟอรี่ คุณอาจจะสังเกตได้ว่ามีช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ๆอยู่บนปลายช้อน มันมีไว้เพื่อไปเสียบกับเครื่องทำแมคเฟอรี่ชนิดพิเศษ ที่จะผสมไอศครีมคุณกับท็อปปิ้งรสโปรดเข้าด้วยกัน ตัวเครื่องจะมีแท่งออกมาให้สอดเข้าไปในปลายช้อนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ได้ แล้วก็จะใช้ช้อนคนจนทั่ว แล้วคุณก็ได้ช้อนนั้นไป เพื่อลดความเลอะเทอะระหว่างทำไอศครีม เข้าใจคิดดีเนอะ คุณว่าไหมเหยือกนมปกติจะมีด้านหนึ่งยุบเข้าไป บางคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของการออกแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่รอยบุ๋มนั้นมีจุดประสงค์หลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือรอยบุ๋มมันจะขยายตัวได้ เมื่อมีก๊าซเกิดขึ้นในขวด ซึ่งก๊าซจะเกิดเมื่อนมมันบูด ดังนั้นคุณไม่ต้องไปพยายามลองชิมเอาเองหรอก และอีกอย่างรอยบุ๋มนั้นมีไว้ เพื่อที่เหยือกนมจะได้ไม่ระเบิดเวลาคุณเผลอทำตก รอยบุบทำให้เกิดช่องว่างขยายตัวขึ้น ที่จะจัดการกับแรงดันอย่างกระทันหันที่เกิดตอนที่คุณทำเหยือกนมร่วง ไหมขัดฟัน แง่ละ มันสำคัญต่อสุขภาพช่องปากคุณ และก็เดาได้ง่ายๆว่าจะใช้มันยังไง แต่ไหมขัดฟันก็เอามาใช้กับการทำครัวได้เยี่ยมเลยเช่นกัน เพราะว่ามันเป็นตัวหั่นเค้กได้แม่นยำ ดีกว่ามีดธรรมดาซะอีก กรรไกรทำครัวส่วนใหญ่จะมีช่องเปิดเป็นหยักๆตรงกลาง ระหว่างที่ใบมีดกับด้ามจับมาเจอกัน เอาไว้คุณตัดสมุนไพรที่รีดออกยาก เช่นโรสแมรี่ ใบไทม์และหอมจีน เพราะว่ามันมีช่องเปิดแบบนี้ คุณจะได้ไม่ต้องเด็ดใบเล็กๆทีละใบ แต่สามารถรูดใบออกจากก้านได้เลยในทีเดียว บรรจุภัณฑ์ที่เป็นเจลาติน หรือว่าโยเกิร์ตที่ต้องกินให้หมดภายในครั้งเดียว จะมาพร้อมกับฝาที่เป็นฟอยล์โลหะ ส่วนใหญ่แล้วคุณสามารถเอาฝาพวกนี้แหละมาใช้เป็นช้อนที่ใช้แล้วทิ้งได้ แค่เปิดฝาออกแล้วก็พับง่ายๆ แค่ สองสาม ครั้ง คุณก็จะได้ช้อนเล็กๆพอดีคำเอาไว้กินของว่างตอนกลางวัน